ไม่เคยคิดว่ากูแม่งต้องเจ๋งรวย มึงเป็นเหี้ยอะไรมาก อย่ามาแอค อย่ามาแก๊กไอ้ควย กูพออยู่พอมี ไม่ได้เจ๋งไม่ได้รวยก็พออยู่พอมี ฟรีสไตล์แรปมี ทำตามมึงทำตามใจใครคงตายพอดี มึงบอกว่ากูกระจอก ทำไมกูยังแต่งแรปอยู่เงี้ย ซอฟเมามาบอย มึงกลับไปซะมาฟักบีบอย กูไปข้างหน้าไม่สนจะมีขวากหนามคอย ดูเหมือนมึงเพ้อฝัน มึงวางถุงกาวลงหน่อย ก็อะดรีนาลีนมันมาก็แรปกันหน่อย เหมือนเล่นเกมสี่เหลี่ยมต่อย กดโอนิดหน่อย คอมโบบ่อยๆ กูอย่างวันแรกที่ในวันแรก เหมือนเพิ่งแรปลองครั้งแรก อยู่แค่กูแค่แพ้ ไม่มีอะไรมาแทรก ช่างหัวแม่งคนเอาแต่แซะ เอ้ย ใครจะว่ากูแอคโชว์ ความหมายมึงอยู่ไหน ความเข้าใจมีอยู่ไหม ไม่มีเลยใครที่เข้าใจแล้วจะตัดสิน กูแค่ทำที่ควรคิด ก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน มึงไม่ต้องมาย้อนหัวโขนและอีโก้ทำไมไม่ถอดออก กูมีแต่จริงใจให้ไป สุดท้ายก็เหลี่ยมใส่กูตลอด ก็เพราะมึงลูกกะหรี่แล้วแม่งก็ลูกอีดอก และที่มึงไม่กล้าทำต่อหน้าเนี่ยเพราะใจมึงมันป๊อด สันดานมึงยังกะหรี่ การกระทำขี้หี เพราะมึงทำตัวมึงเองไง มึงเลยอยู่และเป็นแบบเนี้ย มึงรู้เรื่องอะไรที่รู้ไม่จริงก็ไม่ต้องพูดดิ มึงอย่าให้คนอื่นเขาเอื้อมระอาไปมากกว่าเนี้ย มึงมันเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว มึงคงรู้สันดานตัวมึงเองดี กูก็ไม่ได้ไปกว่าใครหรือจะมีน้อยมีมาก ก็ไม่ใช่จะสูงหรือว่าคิดว่าชนะใคร กูว่ามึงรู้ตัวเองดี สันดานที่มึงกระทำออกไป ในสิ่งที่มึงกระทำ ในสิ่งที่มึงแม่งสร้างไว้ For you gonna do it to the best ไม่สนว่ามึงจะอายุเท่าไหร่อะ สุดท้ายแล้วอะมึงแม่งก็เป็นขี้เถ้า หรือว่าแม่งชีวิตของมึงอาจจะมีเยอะมีมาก สุดท้ายแล้วแม่งมึงก็ตายอะ กูไม่เคยเหลิง กูอยู่ตามเซฟโซนที่กูแม่งอยู่ ในตามสิ่งที่กูแม่งมี ไม่เคยจะไปก้าวก่ายใคร ไม่เคยจะล้อใครนั่นโน่นนี่ มึงไม่จำเป็นต้องมาโฟกัสที่กู มึงลองมองคนอื่นดูดิว่าแม่งเป็นยังไง มึงไม่ต้องมารู้จักกู ไม่ต้องรู้จักกูจริงหรอกว่ากูเป็นยังไง กูแค่มีบางสิ่งบางอย่างที่กูแม่งต้องทำและกูต้องสร้างเอาไว้ ก่อนที่กูแม่งจะตาย ถึงแม้มันเป็นบีทฟรี มึงรู้เปล่าเนื้อหาแม่งโหดจะตาย โย่ และที่มึงฟังไม่ออก และที่มึงฟังไม่ได้ก็เพราะว่าเลือดมึงมันไม่ใช่ฮิปฮอปไง